ต้มแล้วปู่ซู
แม่นบ่
ข้อยไปถามแล้วข้อยไปโพสต์ถามคนในอั่นพื้นที่แล้ว ว่าพระหมู่นี้เป็นพระปลอม ทางพู้นเขาเอื้อมระอาเขาอิหยังเบิดแล้ว
โอ้ย
เขาบ่พอใจเขาอันนี้เบิดแล้วปู่ซู ทางพู้น เขาว่า เขาอั่นทำงานเป็นธุรกิจของเขาไปแล้วปู่ซู อันนี้มาเป็นหมู่คณะมาสามสี่คน แล้วก็หาขี่รถ เรี่ยไรเงินตามหมู่บ้าน หาคนเจาะจงคนโดยเฉพาะเลยปู่ซู ข้อยถามเบิ่งแล้ว
โอ้ ย ว่าสิบ่ให้มันแล้วเมื่อวานนี่
ข้อยก็ก็สิว่าคือกันล่ะว่าสิบ่ให้ล่ะข้อยเลยว่าอั่นสงสัยสิเป็นพระปลอมข้อยเลยให้ไปจั่งซั้นล่ะ
เออ
โอ้ยเนาะ จั่งใดย่างลุลุๆมาว่าท่านทำบุญแหน่ครับ
เออ
บัดนี้ข้อยเลยว่าอั่นบุญอยู่ทางไหนว่าอยู่ทางบ้านหนองเมืองอำเภอสุวรรณภูมิ บัดนี้ข้อยก็บ่แน่ใจปานใดแหล้วข้อยเลยถ่ายไว้ถ่ายคลิปไว้ถ่ายรูปไว้ บัดนี้ไปโพสต์โพสต์ถามคนในพื้นที่เขาว่าเป็นพระปลอม
โอ้ มันนั่นผู้ใหญ่ก็บ่เห็นประกาศ
เขาเป็นธุรกิจเลย พ่อใหญ่ก็บ่เห็นประกาศ
เออ
มาแบบงงงมาแบบคนบ่รู้เรื่องรู้ราวอิหยังเลย
โอ้
จักแนวใดเป็นแนวใดดอก โอ้